เหล่านี้คือองค์การทั้งหลายแห่งคำพีและเป็นคุรานอันชัดเจนรูบะลลายวดีนกฟรููลลาวกนนมมุสิบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาหวังกันว่าหากพวกเขาได้เป็นมุสลิมพวกเุมยะกินและเพลิดเพลินและให้ความหวัลพะกเขาจะรู้จักพระเจ้าจงปล่อยพวกเขาบริโภคและร่าเริงเถิด และความหวังก็จะทำให้พวกเขาลืมและพวกเขาก็จะรู้ว่าเราไม่ได้ทำลายหมู่บ้านใดนอกจากว่ากำหนดเป็นที่รู้กันแล้วเาไม่ได้ทำลายหมู่บานใดนอกจากว่ากำหนดเป็นที่รูน ไม่มีกลุ่มชนใดจะเร่งกำหนดการลงโทษได้และไม่อาจจะทำให้ล่าช้ากว่ากำหนดได้และพวกเขากล่าวว่าโอ้ผู้ที่ข้อตักเตือนอัลกุรอานถูกประทานมาอย่างเขาแท้จริงเจ้าเป็นคนบ้า لو ما تاتينا بالملائكه ان كنت من الصادقين ما ننزل الملائكه الا بالحق وما كانوا اذا منضرين เราได้ส่งมาไลาก้าลงมาเว้นแต่ด้วยความจริงดังนั้นจึงไม่ปรากฏว่าพวกเขาต้องรอคอย ن ن ن แท้จริงเราได้ประทานข้อตักเตือนอัลกุรอานล,ลงมาและแท้จริงเราเป็นผู้รักษามันไว้อย่างแน่นอน และโดยแน่นอนก่อนหน้าเจ้านั้นเราได้ส่งบรรดา,าศาสนาทูตมาในหมู่คณะต่างๆเมื่อครั้งก่อนๆและไม่มีาศาสนาทูตคนใดมายัางพวกเขา เว้นแต่พวกเขาจะต้องเยอยหยันในทรรนองนั้นเราได้ทำให้มันเป็นที่เยอะอย่างอยู่ในจิตใจของคนชั่วทั้งหลายพวกเขาจะไม่ศรัทธาต่อคำเพีอัลกุรอาน และแน่นอนแบบอย่างของชนรุ่นก่อนๆได้ผ่านพ้นไปแล้วละหากเราเปิดประตูแห่งชั้นฟ้าแก่พวกเขาแล้วพวกเขาจะขึ้นต่อไปเรื่อยๆ อแ,แน่นอนพวกเขาจะกล่าวว่าแท้จริงสายตาของพวกเขาถูกปิดกัน้นไม่เพียงเท่านั้นพวกเรายังเป็นกลุ่มชนที่ถูกเวทมนต์อีกด้วย และโดยแน่นอนเราได้ให้มีหมู่ดวงดาวในท้องฟ้าและเราได้ประดับประดามันให้สวยงามแกบ่บรรดาผู้เฝ้ามอง ب ب และเราได้รักษามันให้พ้นจากชัยตอนทุกตัวที่ถูกสาบแช่งเว้นแต่ผู้ที่แอบฟัง ดังนั้นดวงดาวที่ลุกโชนช่วงจะไล่าตามปิดเผามันและแผ่นดินนั้นเราได้แผ่มันออกไปและเราได้ทำให้มีเทือกเขาเป็นที่ยึดอย่างมั่นคงและเราได้ทุกสิ่งงอกเงอยอย่างสมดุล และในแผ่นดินนั้นเราได้ทำให้มีเครื่องอยังชีพแก่พวกเจ้าและแก่ผู้ที่พวกเจ้ามิได้เป็นผู้ที่ให้เครื่องอยังชีพแก่เขา และไม่มีเครื่องยังชีพใดเว้นแต่ที่เรานั้นได้มีคลังของมันและเราจะไม่ให้มันลงมานอกจากตามสภาวะที่ได้ถูกกำหนดไว้แล้ว

และพวกเจ้าก็ไม่ได้เป็นผู้สะสมมันไว้และโดยแน่นอนเราเป็นผู้ให้มีชีวิตและเราเป็นผู้ให้ตายและเราเป็นผู้คงอยู่แต่เพียงผู้เดียวและโดยแน่นอน เรารู้ถึงกลุ่มชนก่อนพวกเจ้าและโดยแน่นอนเรารู้ถึงกลุ่มชนรุ่นหลังและแท้จริงพระผู้อภิบาลของเจ้าคือผู้ทรงชุมนุมพวกเขาแท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงปรีชาญาณ สรรอบู um, ูผ้้งและโดยแน่นอนเราได้สร้างมนุษย์มาจากดินแห้งจากดินดำเป็นตมุ ص ص ่ม และยินนั้นเราได้สร้างมันมาก่อนจากไฟของหลมร้อนและจงรำลึกถึงเมื่อพระผู้อภิบาลของเจ้าตรัสแก่มาลัยกะว่าแท้จริงข้าเป็นผู้สร้างมนุษย์จากดินแห้งจากดินดำเป็นตรง و و ดังนั้นเมื่อข้าได้ทำให้เขามีรูปร่างสมส่วนและเป่าวิญญาณจากข้าเข้าไปในตัวเขาฉะนั้นพวกเจ้าจงโค้งคารวะต่อเขาเถอดดังนั้นมาลากาทั้งหมดได้โค้งคารวะ เว้นแต่อิบลิสมันปฏิเสธที่จะร่วมกับบรรดาผู้โค้งคารวะพระองค์ตรัสว่าโอ้อิบลิสทำไมเจ้าจึงไม่ร่วมกับผู้โค้งคารวะ ص ص มันกล่าวว่าฉันจะไม่คารวะต่อมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างเขาจากดินแห้งจากดินดำเป็นตงดอง ن ن พระองค์ตรัสว่าดังนั้นเจ้าจงออกไปจากที่นี่ แท้จริงเจ้าเป็นผู้ถูกขับไล่และแท้จริงการสาบแช่งจงประสบแก่เจ้าจนกระทั่งถึงวันแห่งการตอบแทบบน,น ي ي มันกล่าวว่าโอ้พระเจ้าของฉัน ได้โปรดประวิงเวลาให้แก่ฉันจนถึงวันฟื้นคืนชีพด้วยเถิดพระองค์กันวว่าแท้จริงเจ้าอยู่ในหมู่ผู้ถูกประวิงเวลาจนกระทั่งถึงวันเวลาที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ب ب ب ม,มันกล่าวว่าโอ้พระผู้อวิบาลของฉันโดยที่พระองค์ทรงให้ฉันหลงผิดไปแล้วแน่นอนฉันก็จะทำให้เป็นที่เพลิดเพล้วแก่พวกเขาในแผ่นดินนี้และแน่นอน ฉันจะทำให้พวกเขาทั้งหมดหลงผิด,ลลดมมเว้นแต่ปวงบ่าวของพระองค์ท่านในหมู่พวกเขาที่มีจิตใจบริสุทธิ์เท่านั้นะะรพระองค์ตรัสว่านี่คือทาง อันเที่ยงธรรมของข้าออถ้าจริงพวงบ่าวของข้าเจ้าจะไม่มีอำนาจใดๆเหนือพวกเขาเว้นแต่ผู้ที่ปฏิบัติตามเจ้าในหมูม่ผู้หลงผิดเท่านั้น,น,น,นถ้าจริงนรกยานนำ

บรรดาผู้ยำเกรงนั้นจะอยู่ในสวนสวรรค์และมีต่าน้ำนนพวกเจ้าจงเข้าไปในนั้นด้วยความสันติและปลอดภัยเถิดมมลรรมมและเราได้กระจัดความแค้นที่มีอยู่ในหัวอกของพวกเขาให้กลายเป็นพี่น้องกัน โดยพำนักอยู่บนเตียงหันหน้าเข้าหากันความเหนื่อยยากจะไม่ประสบแก่พวกเขาในนั้นและพวกเขาจะไม่ถูกนำออกจากที่นั้นนนบบดีออั จงแจ้งแก่พวงบ่าวของข้าว่าแท้จริงข้าคือผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตาเสมออและแท้จริงการลงโทษของข้านั้นเป็นการลงโทษที่เจ็บแสบ

แจรริงเากลัว้พวกท่านพวกเขากล่าวว่าท่านอย่ากลัวแท้จริงเราขอแจ้งข่าวดีแก่ท่านเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งที่มีความรู้เขากล่าวว่า พวกท่านมาแจ้งข่าวดีแก่ฉันเมื่อความชราภาพได้ประสบแก่ฉันแล้วกระน,นั้นหรือแล้วเรื่องอะไรเล่าที่พวกท่านจะแจ้งข่าวดีแก่ฉันพวกเขากล่าวว่าเราขอแจ้งข่าวดีแก่ท่านด้วยความจริงดังนั้นท่านอย่าได้อยู่ในหมู่ผู้สิ้นหวัง ط ط ال เขากล่าวว่าและจะไม่มีผู้ใดสิ้นหวังในพระเมตตาของพระผู้อวิบาลของเขานอกจากพวกที่หลงผิดเท่านั้น,นข كم, เขากล่าวว่า ดังนั้นทุระอันใดเล่าของพวกท่านโอทูตทั้งหลายพวกเขากล่าวว่าแท้จริงเราถูกส่งมาเพื่อกลุ่มชนที่ทำผิดนอกจากบริวารของลูธ ถ้าจริงเราจะเป็นผู้ช่วยเหลือพวกเขาทั้งหมด ا إ เว้นแต่ภริยาของเขาเราได้กำหนดไว้แล้วว่าแท้จริงนางได้อยู่ในหมู่ผู้ที่ร่วมไปแล้ว ท่านเมื่อพวกทูตได้มายังบริวารของลูดเขาบริวารของลูดกล่าวว่าแท้จริงพวกท่านเป็นกลุ่มชนที่ไม่คุ้นหน้า พวกเขากล่าวว่าแต่เรามาหาท่านคือลูดด้วยเรื่องที่พวกเขาสงสัยกันอยู่และเรามาหาท่านด้วยเรื่องจริง

และอย่าให้ผู้ใดในหมู่พวกท่านเหลียวหลังและจงเดินทางไปตามที่ท่านถูกบัญชาและเราได้แจ้งแก่เขาถึงเรื่องนั้นว่าคนสุดท้ายของพวกเหล่านี้จะถูกตัดขาดในยามเช้า วและชาวเมืองได้มาหาด้วยความยิ่งให و ่เขาลูดกล่าวว่าแท้จริงเขาเหล่านั้นเป็นแขกของฉันดังนั้นพวกเจ้าอย่าทำให้ฉันอับประย และจงยำเกรงอัลลอฮ์เถิดและย่าฉันต้องอับอายพวกเขากล่าวว่าและเราไม่ได้ห้ามเจ้าเกี่ยวกับการต้อนรับแขกดอกหรือลูดกล่าวว่า เหล่านี้คือลูกสาวของฉันหาพวกเจ้าจำเป็นต้องกระทำขอสาบานด้วยชีวิตของเจ้าแท้จริงพวกเขาอยู่ในการมึนเมาหลงทางอย่างแน่นอน ดังนั้นเสียงกับ,บันนาได้ประสบกับพวกเขาเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วเราได้พลิกกลับส่วนบนของมันเป็นส่วนล่างและได้หินจากนรกหล่นลงมาทับพวกเขา อแท้จริงในการนั้นแน่นอนเป็นสัญญาณแก่ผู้พินิษพิเคราะห์ทั้งหลายและแท้จริงมันสถานที่นั้นยังคงเป็นเส้นทางที่พักอาศัยอยู่เสมอไป แท้จร e, ิงในการนั้นย่อมเป็นสัญญาณแก่บรรดาผู้ศรัทธาและการนั้นก็ดีชาวอัลไอกะเป็นผู้อธรรมอย่างแน่นอน م م ดังนั้นเราได้ลงโทษพวกเขาและแท้จริงทั้งสองพวกอยู่บนเส้นทางที่ชัดแจ้งอยู่แล้ว ر ر และโดยแน่นอนชาวอัลฮิด ได้ปฏิเสธบรรดาศาสนาตัวแล้วเราได้สัญญาณต่างๆของเราแก่พวกเขาแล้วเราก็ผินหลังให้แะวกเาได้สกัดภูลิบาาอและพวกเขาได้สก,กัดภูเขาเป็นบ้านพักอย่างปลอดภัย ดังนั้นเสียงกำมานาศได้ทำลายพวกเขาในยามเช้าฉท่นนั้นสิ่งที่พวกเขากระทำไว้ไม่ประโยชน์แก่พวกเขาได้เลยว่ามา อ إ ن الساعة لا آتية فاصبح ا ั ص ف ح ا ل ج มีลและเราไม่ได้สร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินและสิ่งที่อยู่ระหว่างทั้งสองนั้นเพื่ออื่ในใดเว้นแต่ความจริงและแท้จริงวันประโลกนั้นจะมีมาอย่างแน่นอนดังนั้นเจ้าจงอภัยด้วยการอภัยที่ดีเถิดอินนรับบก هو ا ل ล ل า ق ا ل อ ل ي จิพระผู้อภิบาลของเจ้าคือพระผู้ทรงสร้างผู้ทรงรอบรู้ละโดยแน่นอนเราได้ประทานให้แก่เจ้าทั้งเจ็องค์การที่ถูกอ่านซ้ำและอัลกุรอานที่สำคัญยิ่ لا تمدّن عينيك إلى ما متعن به أزواج منهم ولا تحزن عليهم وخفّ جناحك للمؤمنين. เจ้าอย่าทอดสายตาทั้งสองของเจ้าไปยังชั้นชั้นต่างๆของพวกเขาแต่อย่าได้เสียใจแทนพวกเขาและจงลด بيئةของเจ้าให้ต่ำ. ด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อบรรดาผู้ศรัทธาว่ากลอินนีอันดีรุลมุบีนและมุฮัมมัดจงกล่าวเถิดว่าแท้จริงฉันเป็นผู้ตักเตือนอย่างชัดแจ้งเช่นเดียวกับเราได้ให้แก่พวก แบ่งการศรัทธาคือบรรดาผู้แยกอลัลกุรอานเป็นส่วนๆดังนั้นขอสาบานต่อพระผู้อภิบาลของเจ้าแน่นอนเราจะถามพวกเขาทั้งหมดอัมมาากนนููยล ึงสิ่งที่พวกเขากระทำไว้ดังนั้นจงประกาศอย่างเปิดเผยในสิ่งที่เจ้าถูกบัญชาชายและจงผินหลังให้พวกบูชาจวดอนาฟนัลมุสตซีนแท้จิง

พวกของเจ้านั้นอึดอัดต่อสิ่งที่พวกเขากล่าวดังนั้นจงกล่าวสดุดีด้วยการสรรเสริญพระผู้อภิบาลของเจ้าเถิดและจงร่วมอยู่ในหมู่ผู้สุยูดละหมาดเถิดและจงเคารพพักดีต่อพระผู้อภิบาลของเจ้า จนกว่าความแน่นอนคือความตายจะมาหาเจ้า